รักเมืองน่านก็ต้องมาเที่ยวเมืองน่านครับ อากาศบริสุทธิ์ วันนี้อยู่ที่อำเภอสองแคว โอ้ ดอยสูงจัด อุณหภูมิเหลืออยู่ 22 องศาเอง บรรยากาศสวย อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน อำเภอไม่ใหญ่ อำเภอน้อยๆ ดูคล้ายๆ ก็จะเป็นอะไร ตำบลสารจิต อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน วิวทิวทัศน์สวยดี ตอนนี้เวลาบ่าย 2 30 นาที ก็ทำรายการอาหารบันเทิง บ้านขุนน้ำพริก โอ้ ขอลอยกระทง พิธีลอยกระทง ทำลอยกระทง อำเภอท่าวังผา แวะเซเว่นหาอะไรเย็นๆ กินสักหน่อยดู อำเภอท่าวังผา
พอปีนี้แล้วอ่ะ มันนี่พอกันเนาะ ยังไม่ได้พูดมา ยังไม่กว่าไปใครมากระโดดคอออกมา
นี่ครับ
เนี่ย ลอง
ไม่ต้องมัน มันอยาก
ลองก็ไม่ได้
สาม
เฮ้ย น้องมันคือ
ใคร ลูกค้าเจ้านั่นหายไปไหน ไม่รู้เด้อ กูขับวิ่งมาทางนี้ คุณเซนสไปซี่กี่อันครับคุณซัน
อย่างละอันครับ
อย่างละอันหรือว่าครับ มาละอันหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
จริง6 บาทเงินทอนค่ะเป็นเหรียญนะคะขอโทษด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้เรียกบินมาเลยเป็นเหรอ
เออเออหนูข้าวเนี่ย
ใส่กระเป๋า อันนี้มันมาดีนะ
ขนมแก้ง่วงนอน